น้ำใสๆมันยังเหลือเยอะนะ
ขึ้นมาลอกคราบ ก็มีกินกันบ้าง
ครับใช่
อ่ากินกันบ้างนะนี่บ่อบ่อของพี่ตุมตามนะครับพี่สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีนะครับ อ่า สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทางตัด
วันนี้มาที่จอมพระนะครับ
แยกแล้ว
แสดงว่ามันก็เหลือเยอะอยู่ด้วยนี่เพราะว่ามัน
นี่นะครับ มาติดตามบ่อที่เราเลี้ยงนะฮะที่เราปล่อยไว้นะ ได้ประมาณ กี่วันแล้วพี่บ่อนี้
เดือนหนึ่งพอดีครับ
ได้
หนึ่งเดือนนะอืมนี่นะครับ อ่าพี่ตุ่มตามนะครับนี่นะครับ
เอาอาหารหยอดให้ค่ะ
อ่าอยู่ที่จอมพระนะครับ บ่อนี้นะฮะ ทดลองเลี้ยงไปแล้วเดือนหนึ่งนะครับ
อืมเหลือเยอะอยู่
อืม
ครับ
ก็เป็นบ่อผ้าใบแบบนี้นะครับ
เพราะว่ามองแล้วมัน
นะครับ บ่อผ้าใบ
ช่วง เกือบเที่ยงอ่ะมันเหลือน้อยมันไปอยู่ใต้ต้น
ทีนี้พี่ตุ่มตามก็ เห็นว่าได้ผลดีนะฮะ นี่ครับ
ได้ให้อาหารเขาหรือยังคะ
ได้ผลดีก็เลยมาลงบ่อนี้อีกนะฮะ
ให้แล้วครับ
เป็นบ่อปูนนะครับ บ่อปูนนะครับ
คลายเครียดได้ด้วยนะ
อ่า ก็มาเอาลงบ่อนี้นะครับ เพิ่มนะครับอ่าเป็นไซส์ไซส์โตแล้วนะฮะ
ถือว่ามันยังแออัด
ปัญหาอุปสรรคมีไหมพี่ ปัญหาอุปสรรค
ไม่มีเลยพี่
เออไม่มี
ครับไม่มีเลย
อ่า
จะจะจะมีแค่ไฟดับแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ครับแต่แต่ทางนี้เตรียมพวกแบตเตอรี่พวกอินเวอร์เตอร์ไปแล้ว
อ๋อ
เวลาไฟดับนี่คือหายห่วงแล้ว
มีแบบสำรองไฟนะครับ
ครับ
อ่าถ้าไฟไฟวันไหนไฟดับก็ ใช้ตัวนั้นช่วยเนาะ
ครับ
ผ่านหนึ่งเดือน
ล็อกค่ะ
ปัญหาอุปสรรค ในระบบนี้ไม่ไม่มีมีแต่มีแต่ไฟอย่างเดียว
ไม่มีเลยครับ ครับมีครับ
ก็ไฟดับอย่างเดียว มีมีเติมแร่ธาตุไหมครับ
มีมีครับ
มีแร่ธาตุสำหรับกุ้งเนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วมีเปลี่ยนน้ำไหม
ไม่ครับไม่เคยเปลี่ยนน้
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลย
ตั้งแต่เอามาปล่อยใช่ไหมโอ้สุด่ยอดเลย
อา ที่ที่เราไม่ได้เปลี่ยนน้ำนี่น่าจะเกิดมาจากเรามีออกเนาะ
ำครับมี
แล้วแล้วแล้วมีกรองตรงนู้น
ใช่ครับ
อ่ามีถังกรองฝั่งนู้น นะครับ
แล้วมันมีจุลินทรีย์ช่วยด้วยนะพี่จุลินทรีย์อ่ะปรับสภาพน้ำ
อ๋อ ใช้จุลินทรีย์ด้วย
ครับ
จุลินทรีย์สำหรับบ่อกุ้ง
ใช่ครับ
ที่เราเลี้ยงในบ่อผ้าใบเนี่ยเนาะ
ครับสำหรับสำหรับโบกปิดอะพี่
ก็ บ่อปิด
ใช่
อ่าแล้วก็
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ
ครับปั๊มน้ำวน
ปั๊มเป็นปั๊มน้ำวนเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ปั๊มน้ำวน ตรงตรงในกองมีอะไรบ้างครับ
ด้านในมี
ถังกอง
ผ้าแยงครับผ้าแยงเราสแลมเก่าๆเราเนี่ย
อ๋อ สแลนเนาะ
ครับใช่
อืมแต่นี้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลย
ใช่ครับไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลย
มีเติมนะ
เติมเติมบ้างครับ
อ่ามีเติมมีเติมน้ำบ้างนะครับ ก็คือว่าหนึ่งเดือนผ่าน
ครับผ่านครับ
อ่ากุ้งก็โตอยู่นะลอกคราบ
ใช้ใช้ได้อยู่ครับ
อ่าประมาณนี้ครับทุกท่านครับ
ครับ
นี่นะครับ ก็อยู่แบบนี้เลย
ใช่
อ่าตัวไหนลอกคราบถึงขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้
ใช่ครับผม
นี่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะฮะจะมาเกาะ อ่านี่นะครับ ขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้คือถ้าเขาลอกคราบเสร็จ ตัวแข็ง
ครับเขาก็จะลงไป
ก็จะลง ลงไปข้างล่างมีเติมแคลเซียมไหม
นี่
นี่ครับผม
แคลเซียมก็
แคลเซียม
หลังหลังจากทำน้ำแปดสิบเก้าวัน
หลังหลังทำน้ำ
อ่าก็คือเติมเรื่อยๆเหมือนกัน
ครับเติมเรื่อย
อ่าก็ ถือว่าแร่ธาตุในในบ่อนี่ครบ เนาะ เจอปัญหากินกันบ้างไหมครับ
ๆมีมีอยู่ครับส่วนมาก
ปัญหา
เอ่อมันจะกินในตัวที่ลอกคราบนะครับมันอ่อนแอ
อื ม
ตัวมันอ่อน
อืมบ่อเดิมนะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับพี่
ครับผม
อ่า ก็ถือว่าเหลือเยอะนะ
อย่างนี้
เยอะ
อ่าเหลือเยอะ
มันยังแออัดอยู่เลยเนี่ย
นี่มันขึ้นมาข้างบนนี่คือมันลอกคราบ นะครับ
ค่ะ
มันขึ้นมาข้างบนตัวนี้ขึ้นมาลอกคราบ
น้ำใสๆมันยังเหลือเยอะนะ